ดวงอาทิตย์รอบปีนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Solar Return นะครับถือว่าเป็นอาวุธสำคัญอาวุธลับสำคัญของนักโหราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ระดับโลกหลายๆท่านนะครับซึ่ง เครื่องมือนี้นะครับได้ตกทอดนะครับมา สู่ บุคคลรุ่นหลังนะครับมาเป็นระยะเวลายาวนานครับเป็นพันปีนะครับข้อดีของการใช้ ดวงอาทิตย์ รอบปีก็คือว่าใช้ง่ายครับสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับ ดวงชะตาชีวิตของบุคคลนะครับ ดวงชะตาชีวิตของบ้านเมืองนะครับหรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้น ใน พื้นพิภพนะสามารถที่จะนำมา ทำนายทายทักจากการใช้ ดวงชะตาอาทิตย์รอบปีนะ ในการกำหนดฤกษ์สำคัญสำคัญต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าการ ย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่การท่องเที่ยวนะการซื้อรถนะการพักผ่อนนะ การใช้ดวงอาทิตย์รอบปีนะเราก็จะสามารถพยากรณ์ได้ง่ายๆแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับหลักสูตรนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับจะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทั้งทางส่วนตัวนะครับการลง